จะเฟี้ยวหรือเปล่า เอ้าคูณ16เข้าให้แล้ว200ฮะมีชุดเบิ่มๆไหมมีชุดเบิ่มๆไหมโอ้ยอย่าบอกนะว่าจบแค่เนี้ยไม่ถึง100เท่าน่าเกลียดมากนะ ไม่ถึง100เท่าน่าเกลียดเลยนะโบกเข้าให้285 4หมุนมาอุ้ยเอา400คูณยี่ไปดีครับดอกนี้ก็จัดไปก่อนนะ8,000ถ้วนนะผมอย่างเอาวะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆเลียนแบบนะจ๊ะ แต่ถ้าดื้อด้านล่างเลย ฝากไว้ให้คิด
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแอดเดย์คนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกมฟีนิกซ์ทะยานของค่าย PG กันหน่อยนะครับก็จัดงบมาที่ 1,100 นะฮะวันนี้เอ้าเปิดเทอร์โบแล้วใส่ไปกันเลยละกันนะครับวันนี้ก็ มาแบบว่าเกมแบบแปลกๆหน่อยนะเป็นเกมเก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะทุกคนบอกเลยนะเกมนี้นะครับถ้าเกิดได้เข้า free game แล้ว free game ซ้อน free game นะบันเทิงแน่นอนนะครับโอ้ยเอาพูดถึงบันเทิงก็จัด big win มาแบบสวยๆก็1ดอกฮะดอกนี้900นั่นเองนะครับอ่ะไปกันต่อครับอ่ะไหนๆก็มีมาเพิ่มแล้วนะจัดสัก bet 40แล้วกันมา โอเคไปฮะใส่กันไป เกมนี้ต้องมีไข่โอ้ยปลายหยกจัดมาอีกครับผม โอ้โหจัดมาอีก800เอาสวยงามฮะดีแบบนี้ก็โอ้ยนึกว่าจะ big win ฮะนึกว่าจะ3รอบติดฮะไม่มาไม่เป็นไรไปกันต่อครับผมไปกันต่อครับหมับเขาโอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะเขาดูดหรือเปล่าครับเนี่ยหมับเข้าให้โอ้โห เกมนี้จะต้องใช้ไข่ทั้งหมด5ฟองเพื่อเข้า free game นะครับโอ้ยตำลึงทอง จัดมาก่อน900ฮะโอ้โหสวยจัดครับอ่ะ มาดีแบบนี้ก็เพิ่ม bet หน่อยละกันเป็น50แต่กันเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหเพิ่ม bet ปุ๊บมาปั๊บ โอ้อย่างเอาอะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเข้าอย่างไวเอาเข้าไวแบบนี้จะเฟี้ยวหรือเปล่าฮะเข้าไวแบบนี้ว้าวไปแล้ว1ว้าวไปแล้ว2ฮะเกมนี้นะครับตัวคูณจะเพิ่มตามรอบหมุนนะทุกคนมาไม่สักอุ้ยเนี่ยโหพูด เพิ่งพูดไปเมื่อต้นคลิปเองนะว่าถ้าเกิดเกมเนี้ยได้ฟรีได้ซ้อน free game นะบันเทิงแน่โอ้โห350ครับคูณ5ไปฮะดอกนี้1,950นั่นเองนะครับบอกเลยว่าถ้าซ้อนเนี่ยมีถึงตัวคูณ19นะแล้วถ้าเกิด ไม่ต้องพูดเยอะฮะจัด big win มาสวยๆก่อนครับ โบะเข้าให้ 1,380 ฮะ แล้วถ้าเกิดเราสะสมแบบว่าเราตอนเราเข้า free game นะครับถ้าเกิดมีรูปไข่เนี่ยมีไข่มากกว่า5ฟองมา มันตัวคูณจะเพิ่มขึ้นทีละ2นะ บอกเลยว่าบันเทิงแน่จริงเพราะว่าใครอยากรู้ว่าบันเทิงขนาดไหนลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆดูนะบอกเลยว่า แม่งสุดจริงอ่ะบอกเลย ตึงจัดนะอ่ะไม่เป็นไรอันนั้นเรื่องของวันวานก็ให้มันเป็นวันวานไปแล้วกันนะครับมาดูวันนี้แล้วกันว่าเปรียวหรือเปล่าเอ้าคูณ16เข้าให้แล้ว200ฮะมีชุดเบิ่มๆไหมมีชุดเบิ่มๆไหมโอ้ยอย่าบอกนะว่าจบแค่เนี้ยไม่ถึง100เท่าน่าเกลียดมากนะ ไม่ถึง100เท่าน่าเกลียดเลยนะโบะเข้าให้285 4หมุนมาอุ้ยเอา400คูณยี่ไปดีครับดอกนี้ก็ จัดไปก่อนนะ 8,000 ถ้วนครับผมอย่างเอาวะอย่างเอาวะ3หมุนสุดท้ายครับ เงียบคูณ22เข้าให้แล้วเป็นตัว Q เบาๆไปฮะ275แล้วโอเคเป็นตัว J ครับ287แล้วโอเคเป็นตัว K ครับ360เรียบร้อยครับผมบอกเลยว่า24หมุนของเราจัดมาที่ 13,212 นั่นเองนะครับอ่ะรับรางวัลไปโอเคฮะวันนี้ก็ถือว่าบวกมาเยอะมากๆเลยนะครับกับเกมเก่าเกมนี้นะฟีนิกซ์ทะยานสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เลยแหละกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ